คลิปนี้อาจจะมาแชร์วิธีการสร้างกราฟนะครับ ทริคง่ายๆที่สามารถสร้างได้กับทุกกราฟในไฟล์ Excel หลายคนใช้ Excel เนี่ยครับก็มักที่จะมาสร้างกราฟพอตกราฟจากข้อมูลที่มีอยู่ใช่ไหมแต่ก็จะเจอปัญหาว่าเฮ้ยทำไมบางทีสร้างกราฟนั้นได้ สร้างอีกกราฟหนึ่งไม่ได้ใช่ไหมครับวันนี้อาจจะมาแชร์วิธีการกันเนาะนะครับ ทริคแรกครับที่ผมจะแนะนำเนี่ยก็คือให้เราเลือกครับข้อมูลหรือคอลัมน์นะที่ต้องการจะไปพอตสักก่อนนะครับ ว่าอยากจะเอาข้อมูลไหนไปพอต อย่างเช่นนะครับจากไฟล์ Excel ผมตรงนี้ใช่ไหม สมมุติผมอยากจะพอตกราฟเส้นละกันนะครับ ที่เอาคอลัมน์ B ใช่ไหมครับเป็นเรื่องของวันที่เนี่ยมาพอตกับคอลัมน์ E ที่เป็นจำนวนยอดขายเป็นต้นนะครับ ที่การสร้างง่ายๆเลยเนี่ยก็คือให้เรากดเลือก 2 คอลัมน์นี้สักก่อนนะโดยวิธีการเลือกนะครับก็คือไปจิ้มเนาะ หัวของคอลัมน์แบบนี้นะครับให้เลือกเป็นแบบทุกแถวเลยเนาะแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นครับให้เรากด Ctrl ค้างไว้นะครับ และจิ้มอีกคอลัมน์หนึ่งนะครับ เพื่อเป็นการบอกว่าเราเลือก 2 คอลัมน์นี้นั่นเอง จากนั้นครับก็ไปที่แท็บ Insert เพื่อจะพอตกราฟเนาะนะครับ อย่างกราฟเส้นเนี่ยก็คือตรงนี้ใช่ไหมนี่ผมก็เลือกมาเลยกราฟเส้นปุ๊บ เป็นไงครับ ง่ายไหม ทีนี้ก็ไม่มีปัญหาเรื่องแบบเฮ้ยทำไมแกนนู้นอยู่แกนนี้ใช่ไหมพอตแบบแปลกๆใช่ไหมครับ อีกเคสหนึ่งครับ สมมุติผมอยากจะพอตคอลัมน์ B กับคอลัมน์ A คู่กันเหมือนเดิมเลยก็คือให้คอลัมน์ B เนี่ยเป็นแนวแกน x ใช่ไหมเป็นวันที่แล้วก็คอลัมน์ A เนี่ยเป็นตัวเลขนะครับอยู่บนกราฟเนี่ยถ้าสมมติลองใช้ทริคอย่างที่ผมบอกเนาะก็คือเลือกคอลัมน์ A กับคอลัมน์ B พร้อมกันใช่ไหมกด Ctrl ค้างไว้ จากนั้นก็ไป insert นะครับแล้วก็ไปลองเลือกกราฟเนาะสมมติอ่ะเป็นกราฟเส้นเหมือนกัน นี่ อันนี้ครับคือ point หนึ่งที่หลายคนจะเจอกันใช่ไหมก็คือตัวข้อมูลเนี่ยมันดูแปลกๆ ใช่ไหมครับ ไม่เป็นอย่างที่เราคาดหวังไว้เนาะนะครับ อันนี้จริงๆแล้วครับผมบอกก่อนนะสาเหตุของการที่บางทีเราพอตได้พอตไม่ได้ครับ มันอยู่ที่ layout ของการจัดลำดับเนาะนะครับ ว่าเราจัดยังไงโดยทั่วไปแล้วครับ ข้อมูลที่เป็นประเภทวันที่นะควรต้องอยู่ก่อนนะครับ หรือข้อมูลที่เป็นแกนเนี่ยครับควรต้องอยู่ก่อนข้อมูลที่เป็นตัวเลขนั่นเอง แต่ถ้ายังเป็นอย่างเคสเนี่ยมันคือ ข้อมูลวันที่นะครับ หรือที่เป็นแกน x เนาะมันอยู่หลังนะครับ ของข้อมูลตัวเลขนะแล้วเราจะแก้ยังไงล่ะใช่ไหม วิธีการแก้ง่ายๆครับ ให้เรามากดจิ้มนะครับ เลือกกราฟกราฟนั้นที่มีปัญหานะ จากนั้นครับมาตรงแท็บ Chart Design แล้วก็เลือก Select Data แต่ตรงนี้ครับเขาก็จะบอกเนาะนะครับว่าเฮ้ยข้อมูลในการสร้างกราฟกราฟเนี่ยนะครับ Legend เนี่ยก็คือตัวของการแบ่งเนาะนะครับ เส้นเนี่ยจะแบ่งจากอะไรนะครับ แล้วก็ horizontal นะครับก็คือข้อมูลที่อยู่แกนแนว x ตรงนี้ครับจะเป็นอะไรนั่นเอง ซึ่งตรงนี้มันยังเลือกมั่วๆเนาะผมแนะนำว่าให้เรากด remove ออกไปเลยแบบนี้ จากนั้นครับไปกดจิ้มมาเลือกใหม่ตึ๊บ ก็เลือกเหมือนเดิมนะ A ถึง B แบบนี้enter ไป เห็นว่าครับข้อมูลก็มันดูเป็นผู้เป็นคนมากขึ้นใช่ไหมนะครับ ตัวเส้นที่จะวิ่งนะครับ จะเป็นไม่เป็น transaction ก็ order date นะสมมติผมลองพอตามนี้ก่อนละกันนะ ลองดูว่าเป็นยังไง นี่ ก็เห็นได้ว่าครับมันก็จะพอตระหว่างข้อมูลที่เป็น order date ใช่ไหมครับกับข้อมูลที่เป็น transaction เนาะ คู่กันเพราะมันเป็นแยก region นั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยตรงนี้เราต้องแก้นิดนึงนะครับ มากับที่ select data เนาะ ข้อมูลจริงๆนะครับที่เราอยากให้ไปเห็นเป็นเส้นเนี่ยมันคือ transaction ใช่ไหมดังนั้นตรงเนี้ยผมต้องลบทิ้งออกไปนั่นเอง ส่วนที่2ครับตรงนี้ horizontal เนี่ยตรงเนี้ยมันจะเอาตัวเลข running number ครับก็คือข้อมูลเลขที่ 1 2 3 4เนี่ยคือเลขอะไรครับเรามาพอตตรงนี้เนาะแต่ถ้าเราอยากให้แกน x ตรงนี้ครับมันเป็นข้อมูลจริงๆที่ถูกต้องก็คือต้องเป็น order date ใช่ไหมก็มากด edit ตรงนี้ และกดจิ้มเลือก ช่วงข้อมูลที่เราต้องการนั่นเองก็คือคอลัมน์ B นะครับจากนั้นกดโอเคไป นี่ก็เห็นได้ว่าข้อมูลเนี่ยมันก็ดูเป็นวันที่มากขึ้นใช่ไหมตามที่เราต้องการนะครับก็กดโอเค นะครับนี่ข้อมูลก็จะดูดีขึ้นแล้วนะครับ ตามที่เราต้องการนั่นเอง แล้วก็เคสสุดท้ายครับ คือเคสที่2เนี่ยมันคือเคสที่ข้อมูลเนี่ยคอลัมน์มันติดกันใช่ไหมนะครับ แล้วข้อมูลที่เป็นแกนแนว x เนี่ยมันดันมาอยู่ด้านหลัง ข้อมูลที่เป็นตัวเลขใช่ไหมแล้วถ้าสมมุติ เราต้องการจะพลอตเหมือนกันแหละแต่นะครับ ข้อมูลมันอยู่คนละคอลัมน์กัน คือไม่ติดกันนะครับพูดง่ายๆอย่างเช่น ผมอยากจะเอาพลอตนะครับคอลัมน์ G ที่เป็น state ใช่ไหมครับ แล้วก็คอลัมน์ E ที่เป็น unit เนี่ยพร้อมกันนะครับ แต่มันมี ตัวว่างอยู่ใช่ไหมระหว่าง E กับ G ก็คือมีตัว F นะครับคั่นไว้อยู่นั่นเองจะพลอตยังไงล่ะใช่ปะ อันนี้ครับผมแนะนำง่ายๆนะก็ให้เรากดจิ้มเลือก คอลัมน์ที่เราต้องการจะพลอตกราฟเหมือนเดิมนะครับ จากนั้นน่ะมาทำ insert นะครับ แล้วก็ปกติเราจะเลือกกราฟก่อนใช่ไหมเพื่อความง่ายผมแนะนำว่าให้กด recommend chart ก่อนนะตรงนี้ ตรงเนี้ยครับมันคือฟีเจอร์ที่บอกว่าเฮ้ยจากข้อมูลที่คุณเลือกมาใช่ไหมครับจะพลอตกราฟอะไรได้บ้างนะก็ลองดูเนี่ยกราฟแท่งกราฟเส้นกราฟ ตัวของ histogram เนี่ยก็สามารถพลอตได้ สมมติผมจะพลอตกราฟแท่งแล้วกันนี่ ให้เราเลือกกราฟนั้นก่อนนะจากนั้นก็กดโอเค เราก็จะได้ data กราฟนะครับออกมาแบบนี้สมมติผมจะพลอต กราฟแท่งเนาะนะครับที่รัฐเนี่ยจะอยู่แนวแกน x และตัวเลขจะเป็นแท่งใช่ไหม ก็เหมือนเดิมครับมากดที่กราฟเนาะแท็บ Chart Design แล้วก็กด Select Data ก็เห็นว่ามันจะกลับไปรูปแบบเดิมเลยใช่ไหมตอนที่เราเลือกคอลัมน์ A B เนี่ยนะครับมันดูเพี้ยนๆไปหน่อยก็เหมือนเดิมครับตรงนี้ Legend ก็คือข้อมูลที่เป็นตัวเลขเนาะจะเป็นอะไรก็คือเป็น unit ใช่ไหมดังนั้นผมก็มากด state แล้วก็กด remove ออกไป ตรงนี้เหมือนเดิมครับ horizontal เนาะก็ต้องเป็นแกนทุกที่ถูกจริงๆนะก็คือคอลัมน์ G ก็เลือกมาจากนั้นกดโอเค เห็นไหมครับตัวข้อมูลเนี่ยก็จะดูเป็นอย่างที่เราหวังนะครับมากขึ้นแล้วนั่นเอง